สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาต่อ เสื้อตัวชิ้นในนะคะ ครั้งที่แล้วเราหยุดไว้ที่แถวที่8นะคะ ก็คลิปนี้มาต่อแถวที่9นะคะ ค่ะ จากจุดเริ่มต้นงานนะคะ เราก็ขึ้นโซ่3นะคะ พลิกงานกลับค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นหลักที่2ลงจุดเดิม ต่อไปโซ่4นะคะ พันหัวเข็มค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักลงด้านนี้ หลักที่2 3 4 5 6 7 ค่ะ เสร็จแล้วขั้นกลางด้วยโซ่5ค่ะ พันหัวเข็มแล้วขึ้นหลักลงในช่องเดิมก่อน หลักที่2นะคะ 3 4 5 6 7 ต่อไปโซ่4ไปที่ตัวขั้นลายเลยนะคะ ลายที่1เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ลายที่2นะคะ ก็ขึ้นโซ่4ขึ้นหลักด้านขวา เสร็จแล้วก็ลงตรงหลักมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีทั้งหมด7หลัก หลักที่7ตรงนี้นะคะ ขั้นกลางด้วยโซ่5ค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักลงในช่อง หลักที่1ค่ะ 2 3 4 5 6 7 ต่อไปโซ่4ขึ้นตัวขั้นลายค่ะ ไปที่ลายที่3นะคะ โซ่4แล้วก็ไปที่ใบเลย หลักที่1 2 3 4 5 6 7แล้วโซ่5ค่ะ ลงช่องเดิม 1 2 3 4 5 6 7ต่อไปโซ่4ค่ะ ขึ้นตัวขั้นลาย วนไปที่ลายที่4นะคะ โซ่4แล้วก็ขึ้น7หลักเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่5พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นเหมือนเดิมนะคะ 7หลักมาเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปโซ่4ค่ะ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นตรงหลักมาเรื่อยๆนะคะ ลายสุดท้ายค่ะลายที่5โซ่4ขึ้นใบ7หลักค่ะ ขั้นกลางด้วยโซ่5นะคะ แล้วก็ขึ้นใบ7หลัก ไปปิดงานนะคะก็ โซ่4ขึ้นที่หลักสุดท้ายเลยค่ะ2หลักที่จุดเดียวกัน จบงานแถวที่9นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจบงานแถวที่10เสร็จแล้วก็จะ ไปถัก ชิ้นหลังนะคะ ถักมาเหมือนกันค่ะ ก็จะมาประกบแล้วก็เจอกันที่แถวที่10นะคะ เดี๋ยวเราถักแถวที่10ไว้ก่อนเลยนะคะ ขึ้นงานแถวที่10เลยนะคะ ขึ้นโซ่3นะคะ พลิกงานกลับทั้งหมดเลย ถักหลักที่2นะคะ ต่อไปก็โซ่4มาลดให้เหลือ5หลักนะคะ จาก7หลักเราก็ขึ้นใบขึ้นมาแค่5หลัก โซ่3แล้วก็ขึ้นหลักลงในกลาง ช่องโซ่นะคะ3หลักนะคะ โซ่3แล้วก็มาลดใบซีกนี้ให้เหลือ5หลักเหมือนกันค่ะ ข้ามหลักแรกมานะคะ เสร็จแล้วโซ่4ไปที่ตัวขั้นลาย ขึ้นตัวขั้นลายมาปกตินะคะ3หลักปกติ โซ่4แล้วก็มาที่ลายที่2ค่ะ มีทั้งหมด5ลายนะคะ ก็ขึ้นใบลดให้เหลือ5หลัก แล้วโซ่3นะคะ ขึ้นหลักลงกลาง กลางโซ่นะคะ3หลัก ต่อไปก็โซ่3แล้วก็มาลดใบค่ะ ให้เหลือ5หลัก โซ่3นะคะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย อ๋อขอโทษค่ะ ตรงนี้ต้องโซ่4แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลาย จบ2ลายแล้วนะคะ เราก็ถักวนแบบเดียวกันไปจนครบลายที่เราขึ้นมานะคะ โซ่4นะคะ ต่อไปใบที่3ขึ้นมา5หลักแล้วก็โซ่3เพิ่มหลักลงที่กลางช่องโซ่นะคะ3หลัก โซ่3ค่ะ มาที่ซีกซ้ายขึ้น5หลักนะคะ แล้วโซ่3ไปขึ้น ตัวขั้นละอ๋อขอโทษค่ะ ตัวขั้นลายเราจะต้องโซ่4นะคะ แล้วก็ขึ้นตัวขั้นลายมา3หลัก จบ3ลายเรียบร้อยแล้วนะคะ วนไปที่ลายที่4ค่ะ ก็โซ่4ลดใบนะคะ ให้เหลือ5หลัก ต่อไปโซ่3แล้วก็ขึ้นหลักมาตรงนี้ 3หลัก ต่อไปโซ่3ซีกซ้ายค่ะ ขึ้น5หลัก โซ่3โซ่4ค่ะ แล้วก็ขึ้นหลักที่ตัวขั้นลายขึ้นมา3หลัก โซ่4ค่ะ ไปที่ใบสุดท้ายนะคะ ลดใบให้เหลือ5หลัก โซ่3แล้วก็ขึ้นหลักที่ช่องกลางขึ้นมานะคะ3หลัก โซ่3ค่ะ ซีกซ้ายนะคะ ขึ้นหลักมา5หลักเหมือนกัน ต่อไปโซ่4ค่ะ แล้วก็ขึ้น2หลัก โซ่1นะคะ แล้วก็ตัดไหม ตัดไหมแล้วก็เก็บไหมได้เลยนะคะ เก็บเข้าไปในงานได้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอ ถักชิ้นหลังขึ้นมา ให้ได้10แถวเหมือนกันก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นหน้า หยุดไว้ที่แถวที่10นะคะ จะ โผล่ออกมาจากดอกนิดนึงแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถักชิ้นหลังนะคะ มาให้ได้เท่ากันถึงแถวที่ 10 ชิ้นหลังคนถักจะแนะนำวิธีการขึ้นห่วงเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นลายก็ Copy ได้เลยค่ะ Copy ตั้งแต่แถวที่ 1 ค่ะ จะมาแนะนำวิธีการขึ้นห่วงที่ชิ้นหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นหลังนะคะ จุดที่ติด marker เอาไว้ก็คือที่เราแบ่งแขนไว้แล้วนะคะ ก็ตัวเสื้อชิ้นหลังจริงๆก็จะเป็นดอกที่ 1 ดอกที่ 2 มีแค่ครึ่งดอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วดอกที่ 3 ก็มีแค่ครึ่งดอก ดอกที่ 4 แล้วก็ติดแบ่งแขนเอาไว้แบบนี้นะคะ ค่ะ ด้วยความที่ชิ้นหน้าเราขึ้นมา 49 ห่วงนะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นค่ะ ตัวชิ้นหลังเนี่ยนะคะ ก็จะถูกแบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ ซีกขวา 24 แล้วก็ซีกซ้าย 24 เสร็จแล้วจะมีห่วงที่เชื่อมต่อระหว่างตรงนี้นะคะ อีก 1 ห่วง ก็จะรวมกันทั้งหมด 48 แล้วก็ตรงนี้ 49 จะเท่ากับชิ้นหน้าพอดีนะคะ ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งเราจะต้องถูกแทรกเข้าไปเยอะนิดนึง เพราะว่าชิ้นหลังเหมือนกับช่องเราจะน้อยกว่าชิ้นหน้านะคะ ค่ะ ตรงนี้ marker เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะลองนับให้ดูนะคะ เราก็จะขึ้นตรงนี้ คล้องไหมเข้ามาตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 แล้วก็ 17 18 19 ได้ 19 ห่วงนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีจุดที่เราถูกแทรกเข้าไปในนี้นะคะ 5 จุดนะคะ 19 แล้วก็ 20 21 22 23 24 ค่ะ ก็จะต้องเพิ่มเข้าไปในนี้อีก 5 จุด ค่ะ เมื่อกี้ลองนับแล้ว ได้จริงๆอยู่ที่ ได้ช่องจริงๆอยู่ที่ 19 นะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องมีบวกตรงกลางเข้าไปอีก 5 จุด ก็ลองกระจายกันออกนะคะว่า 5 จุดเราจะกระจายยังไง แต่ที่คนถักคิดไว้ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ 1 แล้วก็ 2 แล้วก็ 3 ส่วน 4 กับ 5 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ที่จะแทรกเข้าไปตรงกลางใบ ตรงกลางดอกเนี่ยนะคะ น่าจะประมาณนี้เท่าที่คาดไว้ค่ะ เสร็จแล้วลองคำนวณห่วงของตัวเองก่อนนะคะ แบ่งซีกขวากับซีกซ้ายให้เท่ากันก่อน แล้วจะมี1ห่วงตรงจุดเชื่อมต่อเนี่ยนะคะ อีก1ห่วง ก็จะเท่ากับชิ้นหน้าพอดีค่ะ ลองแบ่งเป็นซีกแบบนี้ค่ะ แล้วก็มี1ห่วงเชื่อมต่อ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น ซีกนี้ให้ได้ 24 นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีจุดแทรกอยู่ประมาณ ตรงนี้ 1 ตรงนี้ 2 3 แล้วก็ 4 5 กะไว้ประมาณนี้นะคะ คล้องไหมเข้ามาตรงจุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่3โซ่4ค่ะ คล้องไหมเข้ามาก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไป 4 แล้วก็ X ลงตรงห่วงนี้ นับเป็น 1เนี่ยนะคะ 1แล้วก็โซ่4ค่ะ นับ 2ห่วงที่3จะถูกแทรกครั้งแรกแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ห่วงที่3ถูกแทรกเข้าไปครั้งที่1แล้วนะคะ แล้วก็นี่ห่วงที่4โซ่4นะคะ ห่วงที่5ห่วงที่6ค่ะ เราก็จะแทรกครั้งที่2แล้วนะคะ โซ่4แทรกเข้าไปตรงนี้นะคะ ห่วงที่7 1 2 3 4 5 6เดี๋ยวนะคะ อ๋อ 7ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7เราแทรกไป2ครั้งแล้วนะคะ ต่อไปก็ โซ่3โซ่4แล้วก็ห่วงที่8 ห่วงที่9ห่วงที่10ค่ะแล้วก็จะแทรกอีกครั้งหนึ่งค่ะครั้งที่3นะคะ ห่วงที่11ค่ะแทรกเข้าไปตรงนี้เลย ห่วงที่12นะคะ ห่วงที่13ห่วงที่14ลงเข้าไปตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ห่วงที่15ห่วงที่16ค่ะจะแทรกครั้งที่4นะคะเข้าไปตรงกลีบนี้นะคะ ห่วงที่17นะคะ ห่วงที่18ห่วงที่19แล้วก็แทรกครั้งที่5นะคะเข้าไปตรงนี้ ห่วงที่20ห่วงที่21เสร็จแล้วห่วงที่22มาลงตรงนี้นะคะ ห่วงที่23ห่วงที่24นะคะได้24ห่วงเสร็จเรียบร้อย1ซีกนะคะ ค่ะก็คือซีกขวาได้24ห่วงแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้เข้าไปนะคะห่วงที่25ห่วงที่25จะเชื่อมต่อมาที่ชิ้นนี้นะคะ จบ 1 ซีกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ มาต่ออีกซีกหนึ่งนะคะ ก็จะต้องได้ 24 ห่วงเหมือนกันนะคะ ก็คาดการเอาไว้ว่าจะต้องเพิ่มเข้าไป 5 กลีบนะคะ ก็อาจจะตรงนี้ 1 2 แล้วก็ 3 4 5 ประมาณนี้นะคะ ที่ต้องเพิ่มเข้าไป ลองคำนวณตัวเสื้อของตัวเองนะคะ แล้วก็แทรกเข้าไปในกลีบได้นะคะ ค่ะ นับห่วงแรกเลยนะคะ ห่วงที่ 1 2 3 4 โซ่ 4 แล้วก็ห่วงที่ 1 ค่ะ ห่วงที่ 2 ห่วงที่ 3 จะขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ ห่วงที่ 3 เราก็จะเริ่มแทรกเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ห่วงที่ 4 ค่ะ แทรกครั้งที่ 1 นะคะ ห่วงที่ 5 ห่วงที่ 6 ต่อไปจะแทรกครั้งที่ 2 นะคะ ห่วงที่ 7 แทรกเข้าไปในกลีบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห่วงที่ 8 ห่วงที่ 9 ค่ะ อ๋อ ห่วงที่ 8 ผิดตำแหน่ง ขอเลื่อนลงมาก่อนนะคะ ห่วงที่ 8 ต้องอยู่แถวนี้ ต่อไปห่วงที่ 9 นะคะ ห่วงที่ 10 ห่วงที่ 11 ห่วงที่ 12 เสร็จแล้วจะแทรกครั้งที่ 3 เลยนะคะ ห่วงที่ 13 ลงตรงกลางค่ะ แล้วก็ห่วงที่ 14 15 16 ค่ะ แล้วก็จะแทรกครั้งที่ 4 เลยนะคะ 17 18 19 20ค่ะ แทรกครั้งสุดท้ายนะคะ ครั้งที่5 21 22 23เสร็จแล้วก็ห่วงสุดท้ายค่ะ 24เนี่ยค่ะ ลงตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการแทรกห่วงนะคะ แทรกห่วงเข้ามา แล้วขั้นตอนต่อไปก็ถักแบบเดียวกันกับชิ้นหน้าเลยนะคะ ตั้งแต่แถวที่1จนถึงแถวที่10ก็ลองดูคลิปทบทวนนะคะ ทวนของคลิปที่แล้วนะคะ ตั้งแต่แถวที่1นะคะ ไปจนถึงแถวที่10นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่องานที่แถวที่11นะคะ ก็คลิปนี้คนถักแนะนำเท่านี้นะคะ ที่เหลือก็ถัก Copy ตั้งแต่แถวที่1จนถึงแถวที่10นะคะ เสร็จแล้วก็รอมาเชื่อมต่อ เดี๋ยวคลิปต่อไปคนถักจะขึ้นการเชื่อมต่อเลยนะคะ คลิปนี้แนะนำวิธีการแทรกห่วงให้เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ แล้วก็ถักขึ้นมา10แถวเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาถักวนรอบตัวนะคะ เชื่อมต่องานแล้วก็ถักวนรอบตัวค่ะ ถักชิ้นหลังขึ้นมา10แถวได้เลยนะคะ Copy ชิ้นหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีที่คลิปต่อไปนะคะ